เพื่อนๆเป็นกันไหมครับ เพื่อนๆมีที่ดิน มีเงินทุน แต่เรายังไม่กล้าลงทุนอะไรเพื่อสร้างหรือพัฒนาให้เกิด passive income ซึ่งหลักๆที่เราไม่กล้าลงทุน เพราะเราก็คงกลัวว่าเงินลงทุนที่เรามีอยู่มันจะหายไป กลัวว่าที่ดินที่เรามีอยู่ ก็อาจจะถูกแบงค์ยึดไป เพราะเรายืมแบงค์มาลงทุน หรืออาจจะกลัวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับ การถดถอยของเศรษฐกิจ ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นสงครามต่างๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความรู้เรายังไม่เพียงพอทำให้เราไม่กล้าลงทุน แถมภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็รุกคืบเข้ามาอย่างรุนแรงนะครับเพราะจะเห็นในข่าวว่าคุณชัชชาติไล่เลยครับ ใครปลูกกล้วยโดนแน่ๆครับ มีโอกาสโดนสูง วันนี้นะผมเปิดคอร์สเรียนฟรีให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ ที่มีเงินทุนมีที่ดิน แล้วอยากจะ พัฒนานะแต่ยังไม่มีความรู้ที่ดีพอ หรือยังกลัวอยู่ ผมเปิดเรียนฟรีเฉพาะช่วงแรกๆเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามเพจ Happy Warehouse Happy มีบ้านของเรานะครับผมเราจะสอนท่านเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินเพื่อทำโกดังเช่า หรือการพัฒนาที่ดินเพื่อขายโกดังนะสร้างเพื่อขายนั่นเองนะครับ วันที่ 19 มิถุนายน วันอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 2565 ณ โชว์รูม Happy Franchise ของเราติดถนนพระราม 2 นะครับ ท่านใดสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือ Happy มีบ้าน 0817052132 หรือทักมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับแอด Happy มีบ้าน ห้องเรามันเล็กนะครับ ผมรับจำนวน 50 คนเท่านั้น ใครที่มาในวันอาทิตย์นี้ ผมแถมฟรี เรียนฟรี ด้านการพัฒนาที่ดินเพื่อโกดังเช่าเพื่อโกดังขายอีก 10-12 บทใน Facebook กลุ่มของเราเลยนะครับผม ให้เฉพาะคนที่มาที่โชว์รูมเราวันอาทิตย์ที่ 19 นี้เท่านั้น สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับ ผมรับแค่ 50 ท่านนะครับสำหรับคอร์สแรก ส่วนคอร์สที่ 2 จะมีหรือเปล่า ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูเวลาด้วย แล้วเจอกันวันที่ 19 วันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนที่โชว์รูมพระราม 2 สวัสดีครับ